สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวนาชาวเกษตรกรทั่วประเทศไทยทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ เป็นไงบ้างเนาะพี่น้องครับ เป็นยังไงครับ ดูครับ เรียบร้อยนะครับ ราบกับพื้นนะครับ พอเกี่ยวแล้วครับ เกี่ยวไม่ได้ครับ ฝนตกทุกวันครับพี่น้อง นี่นะครับ ปัญหาของชาวนานะครับ ราคาข้าวยังถูกอีกนะครับ ฝนก็ตกอย่างนี้นะครับ อันนี้คือข้าวหอมมะลิ 105 นะครับ ก็ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว เก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับ ข้าวยืนต้น ฝนตกทุกวันล้มเลยพี่น้องครับ นี่นะครับ ดูนะครับพี่น้อง เน่าแล้วครับ นี่นะครับ เน่าแล้ว นี่เห็นไหมครับ เริ่มแล้วครับพี่น้อง เพราะเกี่ยวไม่ได้ครับ ฝนตกทุกวันนะครับ เกี่ยวไม่ได้เลยนะครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยนะครับ
แล้วก็ช่วงนี้เกี่ยวข้าวขายก็ <sighs> ลำบากใจพี่น้องไงนะครับ โรงสีกดราคานะครับ ข้าวฝนตกนะครับ ความชื้นเพียบ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทำใจครับ เกษตรกรทำใจทุกปีนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายทำใจตลอดครับ กับการขายข้าวนะครับ กิโล 10 บาทนะครับ โลละ 9 บาทนะครับ แต่วันนี้ราคาเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับ รอ FC พี่น้องนะครับ แจ้งข่าวมาแล้วก็มาคุยกันนะครับ ว่าแต่ละพื้นที่ราคาข้าวเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็การประชุมของคณะกรรมการนโยบายข้าวนะครับ นบค. ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ เมื่อวานวันที่ 10 นะครับ ก็ต้องมีหลักเกณฑ์อะไรอีกก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าจ่ายง่ายๆนะพี่น้องครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาข้อมูลขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้ตั้งแต่ต่อจากชุดที่แล้วมาก็จ่ายในปีนี้ก่อนนะครับ ส่วนปีต่อไปฤดูกาลต่อไปก็ค่อยมาตั้งกันใหม่ มันน่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะตอนนี้มันคาบเกี่ยวกันเนาะ ฤดูกาลทำนาปี 2565 กับ 2566 เนี่ยมันเกี่ยวกันนะครับ แต่ถ้าปีฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันเนาะ ตอนนี้จ่ายตามรอบต่อรอบที่ผ่านมาก่อนนะครับ ชาวนาก็จะพอดีใจนะครับ ได้เฮกันทั่วประเทศนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ราคาข้าวเนี่ย ผมว่าไม่เกี่ยวกับตลาดโลกแล้วครับ ตลาดโลกมันแพงนะพี่น้อง ส่งออกราคาสูงนะครับ ผมไม่เกี่ยวแล้ว ผมเกี่ยวว่าผู้แทนนะครับ สมาคมค้าข้าวครับ กดดันกันเองหรือเปล่าครับ กักราคากันเองหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามียังไงครับ ชาวนาเขาไม่ทราบหรอกครับ เรื่องนโยบายข้างในนะครับ ทราบแต่ตอนประกาศมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ตั้งคณะกรรมการสามฝ่ายร่วมประชุมกันนะครับ ได้จะรับซื้อนะครับไม่ให้โรงสีกดราคานะครับ ให้ตันละ 12,000 บาทนะครับ หรือนะครับ ไร่ละ 1,000 บาท ครอบครัวไม่เกิน20ไร่นะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งนะครับ ให้ชาวนาเก็บข้าวไว้ในยุ้งนะครับชะลอการขายพี่น้องครับ ชะลอไม่ได้ครับพี่น้อง ชาวนาทุกคนมีค่าใช้จ่ายนะครับบางชาวนาบางท่านนะครับบางคนนะครับเช่านาไร่ละ800นะครับไร่ละ1,000แล้วแต่พื้นที่นะครับ นี่นะครับเขาก็จะเก็บไม่ได้ครับ แล้วก่อนนี้นะครับ จะให้ชะลอมันลำบากนะครับเพราะไม่ใช่นายทุนในชะลอนะครับถ้านายทุนชะลอได้ครับรับซื้อเสร็จก็ชะลอได้ไว้ได้ครับไม่ใช่ปัญหาแต่ชาวนานะครับชะลอไม่ได้นะครับภาระหนี้สินก็มานะครับค่ารถเกี่ยวนะครับไร่ละ600 500 700 800แล้วแต่พื้นที่รวมค่าน้ำมันอีกนะครับ ถึงแม้น้ำมันลดหรือเพิ่มมันก็อยู่ในนั้นบวกกันอยู่แล้วครับมันรวมค่าใช้จ่ายหมดค่าปุ๋ยกระสอบหนึ่งก็700อัพนะครับ700ขึ้น800ครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ นี่นะครับ ขนาด ค่าเกี่ยวนะครับไร่ละ600 2ไร่ก็ 1,200 นะครับค่าไถนาอีกนะครับค่าปุ๋ยนะครับ ค่าข้าวนาปรังก็ค่ายาค่าอะไรต่างๆข้าวนาปีนะครับก็ปีละครั้งรอน้ำฝนนะครับถ้าฝนไม่ตกข้าวก็แห้งตายนะครับมันก็ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้ชาวนาชะลอเก็บข้าวในยุ้งเนี่ยอย่างเงี้ยครับพี่น้องครับดูอย่างเงี้ยมันตากข้าวได้ไหมพี่ นะครับพี่น้อง มันตากไม่ได้ครับเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ยังตากไม่ได้หมด นะครับไม่มีพื้นที่ตากนะครับข้าวถ้าเกี่ยวแล้วมันแห้งมันก็ยังดีอ่ะถ้ามันเปียกแล้วเปียกมันเก็บไว้2วันก็กลิ่นก็เริ่มมาแล้วครับเหมือนบูดแล้วกลิ่นบูดเข้ามาแล้วครับหมักหมมกันครับข้าวเนี่ยเปียกๆก็ไม่ใช่ว่ามันเย็นนะครับมันชื้นนะมันร้อนนะครับ ลองเอามือไป เอาข้าวโกยข้าวนะครับร้อนนะครับข้างในนะครับมันไม่เย็นนะครับพี่น้องนะครับ เนี่ยมันอับมันชื้นนะครับเวลาเก็บนาน ข้าวก็เม็ดดำอีกพี่น้องนี่อย่างนี้ครับหมด นะครับถ้าฝนไม่ตก ก็ยังเกี่ยวได้นะครับมีน้ำก็ยังโอเคเกี่ยวได้ไปตากถ้าฝนตก นะครับเรียบร้อยนะครับเกี่ยวไม่ได้นะครับ แต่ข้าวอยู่ในเกี่ยวเสร็จแล้วอยู่ในที่ลานตากแล้วมีร่มมันยังโอเคกว่าข้าวอยู่ในนาแล้วจมน้ำอย่างนี้ครับมันไม่โอเคนะครับเม็ดข้าวก็จะดำแล้วเริ่มดำเลยพี่น้องนี่มันแช่นานไปอาทิตย์แล้วมันก็ เริ่มดำนะครับนี่นะครับ ชาวนานะครับ ชาวนานี่นะครับก่อนที่จะเป็นข้าวสารนะครับลำบากนะครับ ดินฟ้าอากาศไม่แน่นอนนะครับไม่ได้ง่ายนะครับเขาบอกว่าทำนาง่ายผมว่าไม่ง่ายนะครับ เดาใจดินฟ้าอากาศไม่ถูกนะครับพี่น้อง ปีนี้ฝนตกหนักน้ำท่วมปีต่อไปไม่ตกเลยแล้งข้าวแห้งตายเรียบร้อยนะครับ มันยากนะครับ เห็นใจทุกคนนะครับเป็นกำลังใจทุกคนนะครับผมก็เป็นกำลังใจครับผมชาวนาเหมือนกันนะครับเกี่ยวข้าว มันก็ต้องตากเก็บไว้กินบ้างนะครับขายบ้างพี่น้องครับค่ารถเกี่ยวค่าอะไรต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนก็ต้องมีนะครับ อย่างน้อยนะครับ ข้าวตอนนี้นะครับเริ่มถูกลงนะครับ เพราะมันฤดูกาลข้าวหอมมะลิมาแล้วนะครับเพราะว่า กข15เนี่ยครับไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ข้าวหอมมะลินะครับ เริ่มเข้า สถานที่รับข้าวมากขึ้นนะครับโรงสีรับซื้อแล้วก็กดราคานะครับยิ่งฝนตกยิ่งกดเลยครับเพราะว่า ชาวนาเร่งขายนะครับเพราะไม่มีที่ตากก็ขายกดราคาสบายโรงสีนะครับตอนนี้ครับ สุดยอดเลยนะครับไม่มี การประกันราคาข้าวว่าโรงสีรับซื้อห้ามต่ำกว่านี้นะครับส่วนความชื้นเท่าไหร่ส่วนสิ่งเจือปนเท่าไหร่อันนั้นคือเกษตรกร ต้องยอมรับสภาพแล้วแต่ราคานะครับห้ามต่ำกว่านี้นะครับ ตันละ12,000เนี่ยผมว่าโอเคนะครับมันก็ยังพอถูๆไถได้นะครับ คือความสะอาดก็ขึ้นอยู่กับตัวเกษตรกรผู้ทำนาแล้วว่าข้าวตัวเองข้าว เม็ดดีนะครับปราศจากสิ่งเจือปนมีนะครับมันต้องมีทุกคนแหละครับแต่ว่ามันมีมากมีน้อยครับขึ้นอยู่กับรถเกี่ยวด้วยแล้วดูแลความสะอาดด้วยเวลาเกี่ยวนะครับมันเกี่ยวกันหมดแหละครับแล้วความชื้นนะครับนี่ครับอันนั้นคือไม่ว่ากันเพราะว่าเรามันด้วยหลักด้วยเหตุและผลแล้วมันมีความชื้นแล้วข้าวเกี่ยวข้าวเปียกครับ แต่ถ้าเกิดว่าข้าวแห้งเนี่ยมันก็หักสิ่งเจือปนอย่างเดียวนะครับกับคุณภาพข้าวว่ามีหักไหมครับว่าปนไหมนะครับ มันก็ต่างๆนานานะครับ ก็หวังว่า ถ้าไม่มีการประกันราคาข้าวขอให้ออกนโยบายนะครับ กำหนด กฎเกณฑ์นะครับ มาตรฐานการ ซื้อข้าวในโรงสีไปก่อนนะครับนี่ชาวนาก็จะพอยิ้มได้นะครับเรื่องนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโรงสีนะครับ สมาคมค้าข้าวนะครับไม่มีกำหนดมาเนี่ยโรงสีรับซื้อกดราคานะครับซื้ออย่างเดียวครับพอกลางปีนะครับมิถุนาปีหน้านะครับพฤษภาเริ่มแพงแล้วครับเพราะเกษตรกรขายข้าวหมดนะครับเร่งขายพอข้าวไม่มีเกษตรกรไม่มีขายข้าวแพงครับพี่น้องมันเป็นอย่างนี้ครับกลไกตลาดนะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ พอออกมาเยอะมันก็ กดราคากันนะครับ คือ เกษตรกรก็ต้องขายนะไม่ขายไม่ได้นะครับ ก็ต้องขายนะครับ มันไม่ได้ครับมันค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับตัวนี้นะครับ ก็รับชมคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องBanBan OnTour ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ